วีโจ อะไรกัน จิ้งเฉา พวกคอมเมนต์ที่ด่าในเน็ตพวกนั้นก็แค่พวกคนที่บ้าระบายอารมณ์เท่านั้นแหละ คนที่ไม่มีสมองไม่รู้ความจริงของเรื่องนี้หรอก ถ้านายทำร้ายตัวเองเพราะเรื่องนี้เนี่ย ไม่ทำให้คนพวกนั้นสนใจเลยด้วยซ้ำนายรู้ไหม เอ๊ะ วีโจ ว่าว่าไงนะ ทำร้ายตัวเองอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ได้จะทำร้ายตัวเองสักหน่อย ฉันกำลังจะหั่นมะเขือเทศต่างหากแล้ว หั่นมะเขือเทศเหรอ นายไม่ได้มีความคิดไม่ดีจริงๆใช่ไหม ไม่ต้องห่วงนะอีโจ ฉันอ่านคอมเมนต์พวกนั้น แต่มันไม่ได้จะทำให้ฉันยอมแพ้ง่ายๆหรอก ในเมื่อเลือกที่จะเดินเส้นทางนักแสดงแล้ว ฉันก็รู้ว่าจะต้องเจอกับความโต้แย้งต่างๆมากมายอยู่แล้วล่ะ แต่ฉันไม่กลัวหรอกนะ หากต้องการสวมมงกุฎก็ต้องยอมรับน้ำหนักของมันให้ได้ ฉันเตรียมใจไว้ตั้งนานแล้วล่ะ นายไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ เออ เถาๆยังคงเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเหมือนกับตอนที่เรียนเลย เหมือนกับดวงอาทิตย์ดวงเล็กๆที่เต็มไปด้วยพลังและความหวังตลอดไป เถาๆเป็นแบบนี้ทำให้คนชอบจริงๆ อีโจนายเป็นอะไรไปน่ะ ทำไมถึงได้ไม่พูดล่ะ เอ๊ะ เถาๆไม่ว่าเรื่องอะไรฉันจะปกป้องนายอย่างแน่นอน ดังนั้นนายก็ร่าเริงแบบนี้ตลอดไปนะ อีโจ ทำไม เอาจริงเอาจังเหมือนกับสารภาพรักเลยนะ ทำฉันอดใจไม่ไหวใจสั่นขึ้นมา ดังนั้นเทศกาลงานวงการบันเทิงที่จัดขึ้นในอีกสามวัน จะต้องเอาหลักฐานชี้แจงว่านายไม่ได้ลอกเลียนแบบ ฉันจะไปดูซิว่ามีเรื่องไหนบ้างที่ต้องเตรียมไว้ล่วงหน้า อ๋อโอเค ไม่ได้เป็นครั้งแรกที่ฉันกอดเถาๆ ทำไมครั้งนี้รู้สึกแปลกๆขนาดนี้นะ ที่จริงหลักฐานที่น่าเชื่อถือที่สุดมีตั้งแต่แรกแล้วล่ะ เทศกาลงานบันเทิงในอีกสามวัน ฉันจะทำให้ซุนเหยียนพูดไม่ออกเลยคอยดู <laughs> วีโจ เดี๋ยวก่อนสิ อืม เถาๆ ยังมีอะไรอีกเหรอ เออ จุ๊บ เถาๆ นะ นาย ถึงยังไงก็ขอบคุณนายมากเลยนะ เถาๆจูบฉัน ทำไมฉันต้องดีใจขนาดนี้ด้วยนะ อีโจ เถาๆเหรอ นายมาได้ยังไง อีโจ นายกำลังคิดถึงจูบเมื่อกี้ของฉันใช่ไหม มันทำให้นายมีความสุขหรือเปล่า หัวใจของนายเต้นแรงมากขนาดนี้เนี่ย นายชอบฉันใช่ไหม เออ คือฉัน อืม อืม อีโจ นายอยากจะทำอะไรฉันก็ทำเลยสิ พอ พอได้แล้ว เถาๆ นายอย่าทำแบบนี้ พวกเราเป็นเพื่อนรักกันนะ เพื่อนรักเหรอ แต่ตรงนั้นของนายไม่ได้พูดแบบนี้สักหน่อย นั่น นั่นคือ วีโจ นายทำตามที่นายต้องการได้เลย ถึงอย่างไรซะ นี่ก็คือเป้า นี่ก็คือความฝันของนาย เอ๊ะ เฮ้อ ฝันไปเหรอเนี่ย จะเป็นไปได้ยังไง ทำไมฉันต้องฝันแบบนั้นด้วย ในฝันของฉันทำอะไรเถาๆ บ้าเอ้ย ถ้าเถาๆรู้ จะ ถ้าเถาๆรู้เข้าจะคิดว่าฉันเป็นโรคจิตไหมนะ เฮ้อแต่ช่างมันเถอะ ไม่คิดเรื่องพวกนี้แล้วดีกว่า อีกไม่นานก็จะถึงเทศกาลงานบันเทิงแล้ว ฉันไปเตรียมตัวก่อนดีกว่า ครั้งนี้จะต้องจัดการเรื่องคัดลอกผลงานให้ได้ สามวันต่อมาเทศกาลงานบันเทิง ไม่กี่วันจิ้งเถาไม่ได้ตอบเรื่องคัดลอกผลงานยอมรับอย่างเงียบๆ <laughs> สงสัยครั้งนี้ฉันจะจัดการได้สำเร็จแล้วแน่ๆ เย็นๆ เทศกาลงานบันเทิงในวันนี้ อีกสัก อีกสักพักเดินพรมแดงเสร็จก็จะมีพิธีกรมาสัมภาษณ์ จะต้องถามถึงเรื่องการคัดลอกผลงานในครั้งนี้แน่นอน นายเชื่อฉัน อย่าพูดถึงเรื่องชื่อ แล้วก็ไม่ผลักภาระไปที่จิ้งเถา ถึงยังไงก็ต้องพูดแทนจิ้งเถา มีเพียงแค่เท่านี้ถึงจะสามารถจัดการกับจิ้งเถาจนถึงที่สุด <laughs> เข้าใจแล้วนะ ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันคิดไว้ตั้งนานแล้วว่าจะตอบยังไงเนี่ย ช่วงนี้จุดสนใจในข่าวซุบซิบอยู่ที่ตัวฉัน เทศกาลงานบันเทิงในครั้งนี้ฉันเป็นจุดเด่นของงาน <laughs> วิธีแกล้งปล่อยไปเพื่อจับทีหลัง ฉันรู้ดี เย็นเย็นมาแล้ว อะเย็นเย็นเป็นเด็กที่เท่ที่สุดเลยล่ะ รักเย็นเย็น I love เย็น เย็นเย็นมานี่สิ ยินดีต้อนรับซุนเหยียนมาทักทายทุกคนหน่อยสิครับ เทศกาลงานบันเทิง อ่ะสวัสดีครับทุกคน ผมนักร้องซุนเหยียน ดีใจมากเลยครับที่ได้เข้าร่วมเทศกาลงานบันเทิงในครั้งนี้เนี่ย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมนะครับ อ่ะเย็นเย็นหล่อมาก แม่รักนาย เออ เย็นๆครับ ช่วงนี้ในวงการเพลงนอกจากจะมีเด็กใหม่เยอะแยะมากมาย มีนักร้องหน้าใหม่อยู่ในงานก็เยอะมาก ในฐานะที่คุณเป็นคนรุ่นพี่ในวงการเพลง มีข้อแนะนำให้กับพวกนักร้องเด็กใหม่บ้างไหมครับ อ๋อ ผมไม่กล้าเป็นรุ่นพี่หรอกครับ ยิ่งไม่กล้าเสนอแนะด้วย แต่ว่าในเมื่อเป็นนักร้องแล้วก็ต้องตั้งใจทำงาน ไม่เบี่ยงเบนคำพูดและการกระทำในการร้องเพลงก็พอแล้วล่ะ ถึงอย่างไรความสำเร็จที่แท้จริงก็ไม่ได้มีทางลัด พูดซ่อนความคิดที่อยู่ลึกของ พูดซ่อนความคิดที่อยู่ลึกสุดของเขา เอ๊ะ เหมือนว่าซุนเหยียนจะพูดอะไรในคำพูดนี้ นี่กำลังดิสเครดิตเรื่องของจิ้งเถาคัดลอกผลงานทางลัดเหรอ ชู อย่าพูดมั่วๆออกไปนะ ถึงเรื่องจิ้งเถาคัดลอกผลงานได้มีการยืนยันไปแล้ว แต่ตั้งแต่เริ่มแรกจนจบเย็นเหยียนก็ไม่เคยที่จะโทษใครเลยนะ นั่นน่ะสิ เย็นเหยียนถึงจะเรียกว่าซูเปอร์สตาร์ใจกว้างจริงๆเลยนะ ดูซะเถอะจิ้งเถา ทุกคนต่างก็มั่นใจคิดว่าเรื่องที่นายคัดลอกผลงานของฉันเป็นเรื่องจริง ชาตินี้นายพลิกตัวกลับมาไม่ได้แล้วล่ะ จิ้งเถา จิ้งเถามาแล้ว จิ้งเถามาแล้ว ว่าไงนะ จิ้งเถามาแล้วล่ะ เถาเถามาแล้ว พี่ๆน้องๆทั้งหลาย รีบหยิบป้ายออกมา พวกเรารักเถาเถาตลอดไป เถาเถาเก่งที่สุด เย้ รักนายนะเถาเถา support เถาเถาพวกเราเชื่อว่าเถาเถาไม่มีทางคัดลอกผลงานอย่างแน่นอน เถาเถามีความกล้าหาญที่จะโบยบิน พวกเราจะจับมือกันตลอดไป สงสัยว่าแขกรับเชิญลึกลับเทศกาลงานบันเทิงของพวกเราจะเดินทางมาถึงแล้วล่ะครับ พวกเราต้องขอต้อนรับแขกรับเชิญคนสุดท้ายของพวกเราด้วยครับ จิ้งเถา เอ่อว่าไงนะ เร็วเข้าเร็วเข้า จิ้งเถาถึงจะเป็นโฟกัสของชาวเน็ต พวกเรารีบไปสัมภาษณ์เขาเร็วเข้า น้อย <laughs> เถาเถายังกล้ามาอีกเหรอ และยังมาในรูปแบบแขกรับเชิญลึกลับอีก อ่ะ สวัสดีครับ เถาเถามองมาที่ฉัน เถาเถา เออ เถาเถาคุณรู้สึกยังไงกับเรื่องที่ว่าซุนเหยียนบอกว่าคุณคัดลอกผลงานของเขานะครับ ขอถามหน่อยนะครับ คุณไม่แถลงข่าวเรื่องคัดลอกผลงานเป็นความรู้สึกผิดเหรอครับ วันนี้ที่คุณมางานเทศกาลงานบันเทิงเพื่อที่จะมาขอโทษซุนเหยียนที่เป็นเจ้าของเพลงต้นฉบับใช่ไหมครับ คุณเถาเถา เรื่องคัดลอกผลงานเนี่ย วันนี้พวกเราจะมาชี้แจงให้กับทุกคนได้ฟังอย่างชัดเจนครับ ขอให้ทุกท่านอย่าไปฟังข่าวลือในเน็ต ทุกคนเพียงแค่ต้องการความจริงเท่านั้น อาจารย์จิ้งเถาก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ในวงการแสดง ผมเชื่อว่าอาจารย์จิ้งเถาจะรักษาขนของเขาเอาไว้นะ อธิบายถึงเหตุผลที่สมเหตุสมผลให้กับทุกคนได้ฟัง จิ้งเถาในเมื่อนายกล้ามา อย่าโทษที่ฉันต้องเหยียบนายไว้แทบเท้าของฉันก็แล้วกัน <laughs> แน่นอน ซุนเหยียนกล้าใส่ร้ายฉัน เดี๋ยวจะทำให้นายเห็นว่าฉันเก่งแค่ไหน ในเมื่อวันนี้ผมก็มาแล้ว ก็จะทำให้ทุกคนได้รู้ความจริงว่าแท้จริงมันคืออะไร ไม่มีทางทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ได้สิ ผมมีธุระนะขอตัวไม่คุยเรื่องความหลังกับอาจารย์จิ้งเถาแล้วล่ะ รอคอยผลงานในวันนี้ของอาจารย์จิ้งเถาก็แล้วกัน เชิญเลย ไปจัดการซะ บอกผู้จัดการงาน ว่าฉันขอแก้ไขเป็นเพลงข้อพิพาท ได้เลย เขากล้ามา ฉันก็จะทำให้เขาเสียชื่อเสียงย่อยยับไปเลย ลำดับต่อไป ขอเชิญนักร้องซุนเหยียนมามอบบทเพลงให้กับพวกเรา ข้อพิพาท
เหยียนเหยียน เหยียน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 
สวัสดีครับทุกคน
โอ้ ซุนเหยียนร้องเพลงข้อพิพาทนี้ก็เป็นการเปิดศึกกับจิ้งเถานะสิ เปิดศึกอะไรกันล่ะเหยียนเหยียนปกป้องสิทธิ์เพลงต้นฉบับของตัวเองต่างหากแล้ว สุนัขขี้ลอกอย่างจิ้งเถาสมควรไปตายซะ แฟนคลับหน้าโง่ของซุนเหยียนทำไมปากเหม็นขนาดนี้นะ ความจริงยังไม่ออกมาเลยอย่ามาว่าคนอื่นเป็นสุนัขลอกได้ไหม ฉันจะพูดว่าสุนัขลอกแล้วจะทำไมล่ะมีหลักฐานขนาดนี้แล้วแฟนคลับของจิ้งเถายังแถไปอีกนะ อย่าทำให้ตัวเองขายหน้าได้ไหม
เหยียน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  มีดของเธอ ดาบของฉัน เงาของเลือดสิบปีไม่ได้เจอกัน ยืมบทกวีเขียนลงบนหน้าต่าง หนังสือล้ำค่าที่ไร้ตัวอักษรซ่อนอยู่ริมแม่น้ำเล็กๆอยู่ลายล้อมยอดเขา ดีดขิมดูดพิณ อยู่ตรงหน้าฝนในยามค่ำคืนค่อยๆตกลงมายังปลายนิ้ว ห้องแต่งตัวหลังเวที เดาได้อยู่แล้วว่าซุนเหยียนจะร้องเพลงนี้ เถาๆนายไม่ต้องห่วงฉันเตรียมการไว้แล้วนะ นายไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัวขึ้นเวทีก่อนเถอะ อืม
ซุนเหยียน ซุนเหยียน ซุนเหยียน
ขอบคุณทุกคนนะครับ
อ้า ซุนเหยียนร้องเพลงได้เยี่ยมไปเลย คนที่แค่เสียงจากห้องอัดเพลงที่เป็นล้านรอบอย่างจิ้งเถาก็สู้เหยียนเหยียนไม่ได้หรอก จิ้งเถาเป็นสุนัขลอก แม้แต่รองเท้าเหยียนเหยียนพวกเราก็ยังไม่คู่ควร เสียชื่อเสียงชะมัดเลยเนาะว่าไหม นั่นน่ะสิ เหยียนเหยียนร้องเพลงได้ดีมาก จิ้งเถาไม่มีหน้าออกมาเจอกับผู้คนแล้วแน่ๆ
ขอบคุณซุนเหยียนที่มอบการแสดงอันน่าทึ่งให้กับพวกเรานะครับ ลำดับต่อไปขอเชิญแขกรับเชิญคนสุดท้ายของค่ำคืนนี้จิ้งเถาครับ ยินดีต้อนรับจิ้งเถาเพื่อมาร้องเพลงใหม่กับพวกเราได้ฟัง เข้าสู่ความฝัน ว่าไงนะ จิ้งเถายังจะกล้าร้องเพลงเข้าสู่ความฝันอย่างนั้นเหรอ ไม่สิ แข่งกับการเป็นมืออาชีพอย่างฉันจิ้งเถานายจะต้องแพ้แน่ๆ หน้าต่างแดง เงาแสงเทียนในคืนฝนตกลืมความกังวล กระวานเดิงร่ากับความงดงามของความรัก ที่ค่อยๆไหลริน จับมือเป็นเพื่อนกันมาสิบปี อารมณ์ของกกอ้อเข้าไปสู่กลีบเมฆ บรรเลงเพลงดนตรี ห้องแต่งตัวหลังเวที นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น นายบอกว่าจิ้งเฉามางานเทศกาลงานบันเทิงก็แค่มาโผล่หน้าไม่มีทางหน้าด้านขึ้นไปบนเวทีไม่ใช่เหรอ ทำไมตอนนี้เขายังกล้าขึ้นเวทีไปร้องเพลงเข้าสู่ความฝันอีกล่ะ จะต้องเป็นการวางแผนของลู่อีโจแน่ๆ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก เขาร้องเพลงที่คัดลอกมาชาวเน็ตก็ยังอยู่ข้างเราอยู่ดี เสียงพิณยากที่จะดีดเป็นจังหวะ ร้องเพลงกับคุณ อยู่บนเกาะแห่งแก่ง อยู่บนเกาะแก่งกลางแม่น้ำ
เออ จิ้งเถาร้องเพราะมาก เอ๊ะ นั่นสินะ รักนายไอ้เต้าเถา แฟนคลับหน้าโง่ของซุนเหยียน ยังกล้าพูดว่าจิ้งเถาไม่กล้าร้อง สงสัยตอนนี้พวกเธอยังกล้าส่งเสียงอีกไหมนะ ใครไม่ส่งเสียงสุนัขขี้ลอกอย่างจิ้งเถาหน้าด้านๆจริงๆ ยังมีหน้ามาร้องเพลงที่ลอกมาอีก คนฟังต่างพูดว่าเพลงของจิ้งเถาเนี่ยเพราะกว่าของซุนเหยียนนะ
พวกเราต่างก็รู้ดี ว่าช่วงนี้เพลงใหม่ของจิ้งเถามีกระแสข่าวว่าเป็นเพลงที่คัดลอกมา ผู้จัดการของเถาเถาคุณลู่หวี่โจ อยากจะใช้งานบันเทิงนี้ อธิบายให้กับทุกคนได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ หวังว่าทุกคนจะอดทนฟังจนจบนะครับ ว่าว่าไงนะ ลู่หวี่โจเหรอ
จะชี้แจงเรื่องคัดลอกผลงานเหรอ ผู้จัดการของจิ้งเถามีเบื้องหลังอะไรกันแน่นะ กล้านำเรื่องคัดลอกผลงานมาชี้แจงบนเวที ไม่ธรรมดาเลยนะ ผู้จัดการงานบันเทิงเล็กใหญ่มาก ไม่เพียงแต่ให้จิ้งเถาออกมาเป็นคนสุดท้าย และยังจัดให้เขาได้ขึ้นมาชี้แจงเรื่องคัดลอกผลงานอีก ความสนิทสนม มันยิ่งกว่าญาติซะอีกนะ รีบดูเร็วเข้าสิ นั่นก็คือผู้จัดการของจิ้งเถาลู่อีโจ ผู้จัดการของจิ้งเถาหล่อ หล่อมาก ถ้าเขาเข้าวงการบันเทิงจะต้องเป็นคู่จิ้นกับจิ้งเถาเป็นคู่แรกที่จิ้นกันที่สุดในโลกเลยแหละว่าไหม